สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ตอนเช้าๆพาน้องแมวมากินหญ้าค่ะ ก็จะมีเจ้า หมีทองเจ้าเสือทองค่ะ กวางทองยังไม่มากวางทองกลัว อยู่ใต้ท้องรถค่ะ นี่ค่ะ พาน้องมากินหญ้า ออกมาสามโตก่อนเด้อค่ะพี่น้องที่จับบ่ทัน เดี๋ยวจับไม่ทัน ดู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  ดูดูดูกิ้งไปกิ้งมาดูที่นี่ มีความสุขมากเลย ส่วนเจ้าหมีนี่ก็กินหญ้าเนี่ยค่ะ กินหญ้าอย่างมีความสุข เจ้าตัวเล็กๆ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ หมีทองกินหญ้าอยู่ หลังบ้านพระครูนี่แหละค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวติดตามก่อน นี่ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไปวิ่งไล่นกไปลูกปะ อันนี้คือเจ้าเสือทองนะคะเนี่ย มาลูกปะ บรรยากาศตอนเช้าๆ เอฟ ซี ถ่าย เอฟ ซี ดูค่ะ เสียงนกร้องจิบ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 เลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ด้านหลังตรงโน้นก็จะเป็นภูเขา สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หญ้าเขียวขจีเลยค่ะ นี่ค่ะ หญ้าเขียวขจีเลย สวยงามมากเลยค่ะ ตอนเช้าๆเสียงนกก็ยังร้องอยู่ คุมพันก็พาน้องมาเล่นค่ะ หมาสามตัวแล้วค่ะพี่น้อง นี่ออกมาสามตัวเพราะว่า เดี๋ยววิ่งไล่จับน้องไม่ทัน มานี่มาลูกมาเร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็ว อ่ะแมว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  จะไปไหนครับ นี่ เอารุ่นเล็กมาค่ะ เอารุ่นเล็กสามตัวมา กลัววิ่งไล่จับไม่ทันค่ะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว แมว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  มาทางนี้ มาทางนี้ นี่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  มาทางนี้เร็ว แมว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  มาเร็ว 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 นี่ค่ะ สามตัว มาทางนี้เร็ว มาทางนี้ สามตัวนี้เขาก็ไม่กล้าไปไหน เพราะว่าเขาตัวเล็ก รุ่นพี่เนี่ยไม่ได้ ยังไม่ได้ให้ออกมาค่ะ เดี๋ยวจะตัดหญ้าไปให้น้องกิน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันนะคะ ดูดูดูเขาจะไปไหน ดูดู ดูดูดู พฤติกรรมของน้องแมวค่ะ มาวิ่งเล่นสามตัว มานี่ลูกเร็ว อุ้ยนกเยอะเลย นกเยอะเลย นกเยอะเลยมาหาแม่มา ไม่กล้ามาอีก ทำอะไรเนี่ยทำอะไร ไม่ไม่มาหาคุณแม่ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ อันนี้เจ้ากวางทองนะคะเนี่ย กวางทองอดุกกระดุยอดุกกระดุย เห็นนกอยู่แต่ไม่กล้าวิ่งกลัวนี่ค่ะ กวางทองน่ารักมากเลยค่ะ กวางทองทำไมไม่ไปกินหญ้าล่ะลูกแม่หืม นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดู น่ารักน่าเอ็นดูทุกตัวเลยค่ะ อันนี้ได้ออกมาเล่นนอกบ้านสามตัว กุมพันกลัวจับไม่ทันค่ะ กลัวไม่ทันโรงเรียน